โชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับหนึ่งธันวาคมหกสามนี้เป็นยังไงมีโชคอยู่นะครับแต่โชคมาจากเลขที่ใกล้ตัวเหมือนกันเลขติดตัวเหมือนกันเป็นเลขเกี่ยวข้องกับสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนและละเลขท้ายบัตร เอ ที เอ็ม ครับลองไปดูนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคล้ายๆกับราศีตุลเมื่อกี้เลยถ้าใครดูมานะครับเพราะว่าราศีพิจิกเนี่ยโชคมันยังอยู่ใกล้ตัวอยู่ติดตัวจริงๆมันเป็นเลขที่บางทีพิจิกเองก็มองข้ามมันเห็นอยู่ทุกวัน คลุกคลีอยู่กับมันตลอดบางคนบอกเป็นรหัสบัตรประจำตัวพนักงานเป็นรหัสคีย์การ์ดที่จะต้องใส่ข้อมูลเวลาเข้าทำงานออฟฟิศหรือวันนี้คุณต้องสมัยก่อนยังมีเซ็นชื่อนะบางคนเป็นข้าราชการไปเซ็นชื่อเข้างานลำดับเซ็นชื่อวันนี้ลำดับเท่าไหร่ อะไรเงี้ยมันเป็นเลขใกล้ตัวเลขติดตัวแต่ถ้าคิดไม่ออกหาไม่ได้เอาบัตรประชาชนกับเลขท้ายบัตร เอ ที เอ็ม ครับพระพิจิกจะได้โชคจากเลขเหล่านี้นะฮะภาพรวมดวงชะตาพิจิกต้องบอกได้เลยว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องของการสื่อสารความผิดพลาดเรื่องของคำพูดการสื่อสารไว้หน่อยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของการรักษาสัจจะคำพูดเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะพูดอะไรแล้วแต่ในช่วงนี้พิจิกเหมือนโดนลองของเพราะดาวมันเดินเข้าคู่แบบ ความลับถูกเปิดเออพิจิกระวังอีกเรื่องความลับถูกเปิดเผยด้วยนะทำอะไรไว้โกหกอะไรไว้โกหกอะไรแฟนไว้ไม่เนียนช่วงนี้นะฮะโกหกไม่เนียนเรียนมาใหม่อาจจะถูกแบบเกิดปัญหาจากคำพูดจากคำโกหกได้ดังนั้นไม่จำเป็นสารภาพไปให้หมด <laughs> รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการลองของลองวิชาครับความสามารถคุณเก่งจริงเปล่าเก่งจริงหรือไม่อ่ะงั้นพิสูจน์ตัวเองให้ดูดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองครับพูดน้อยๆอย่าคุยเยอะอย่าขี้อวดเด็ดขาดอวดเมื่อไหร่พังเมื่อนั้นนะพิจิกในช่วงปักนี้ฝากเอาไว้เตือนเอาไว้นะครับในไพ่พยากรณ์ฝากบอกชาวเนี่ยทำอะไรต้องนิ่งๆฮะพิจิกขอให้นิ่งไว้เลย ไพ่ใบนี้คือนิ่งนะนิ่งคิดนะครับแล้วการนิ่งคิดการนิ่งที่อยู่เฉยๆมันจะปกป้องตัวคุณเอง เห็นอะไรไม่ชอบเห็นอะไรไม่ดีอย่าไปกระตกกระตักอย่าโวยวายอย่าไปออกหน้าแทนใครอย่าไปเป็นฮีโร่เฮ้ยเดี๋ยวจัดการคุยกับเจ้านายให้เดี๋ยวจะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนให้อย่าเด็ดขาดอยู่เฉยๆดีที่สุด นะครับเพราะว่าบางทีการที่เราออกหน้ามากๆมันกลายเป็นว่าเราเองนั่นแหละเจ็บตัวนะฮะอ่ะทำบุญเสริมดวงชะตาทำอังยังทำบุญอะไรดีทำบุญเกี่ยวกับน้ำครับไม่ว่าจะเป็นถวายแท้งน้ำนะบางวัดไหนต่างจังหวัดถวายแท้งน้ำถวายซื้อน้ำเป็นแพ็คไปถวายพระไปถวายสำนักปฏิบัติธรรมไปให้กับองค์กรการกุศลให้กับมูลนิธิให้เขาไปแจกจ่ายต่อก็ได้หรือไปทำบูชาสักการะองค์พญานาคโดยพญาโดยเฉพาะองค์พญามุจรินนาคราชจะให้โชคสำหรับชาวราศีพิจิกครับ